เอานะครับไปอีกหนึ่งหน่วยทหารครับ
ค่ะ
กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีครับซอยขนย้ายสิ่งของเครื่องใช้แล้วก็ผู้ป่วยติดเตียงที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดหนองคายครับ กองบังคับการควบคุมที่ 3 กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีโดยกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 2110 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 21 ครับเพิ่นจัดกำลังพลร่วมกับผู้นำชุมชนและกับประชาชนในพื้นที่ให้การซอยเหลือนายบัวล่าลาดวงศาอายุ 87 ปีครับนางเทียงเศรษจำปาอายุ 73 ปี และก็นางสาวขันติยาขันติยเนตรอายุ 46 ปีครับชาวบ้านม่วงตำบลบ้านม่วงอำเภอสังคม และก็นายนิตินัยทรงชนะนะครับอายุ 53 ปีชาวบ้านผาตังตำบลผาตังอำเภอสังคมครับผู้ประสบภัยน้ำท่วมโดยการขนย้ายสิ่งของเครื่องใช้ครับเพื่อบ่ให้น้ำท่วมบริเวณที่พักพร้อมกับนำกำลังพลร่วมกับผู้นำชุมชนให้การช่วยเหลือเคลื่อนย้ายผู้ป่วยติดเตียงครับนายกวีราชวงศาอายุ 87 ปีครับเนื่องจากสาเหตุน้ำโขงหนุนสูงล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนหน่วยก็เลยได้เข้าซอยเหลือเคลื่อนย้ายผู้ป่วยติดเตียงมายังพื้นที่ปลอดภัยครับ
ค่ะอย่างที่เฮาฮู้กันดีเนาะค่ะว่าพื้นที่ที่ติดน้ำโขงนี่พอการน้ำท่วมนี่ก้อนหมู่ว่าซั่นเถาะนะคะสิเห็นสิได้รับผลกระทบเร็วกว่าหมู่เลยนะคะในเบื้องต้นก็ได้ลงพื้นที่ให้ความซอยเหลือเพื่อให้พี่น้องประชาชนสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ค่ะตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกที่สั่งการให้ทุกหน่วยในทุกพื้นที่นะคะอย่าอยู่ซื่อๆท่านพี่น้องประชาชนเดือดร้อนนี่ฟ้าวลงไปซอยเหลือทันทีที่มีเหตุการณ์นะคะหาลังหม่องอย่าพึ่งถาคำสั่งเถาะเห็นว่าเดือดร้อนนี่ไปโลดแมนค่ะตอนนี้พี่ๆทหารในหน่วยนี่ซอยเหลือไปแล้วกว่า150หลังคาเรือนเลยค่ะ
ครับ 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 ไปเลยครับ
ให้กำลังใจพี่ๆทหารคือจังไรตามว่า
ครับ
เดิกเดิกดื่นดื่นกับบ่อยู่บ่เศร้า
ครับ